สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง Loh pia Chanel นะครับ วันนี้เรามาดูกัน การทอดหรือว่าการทำโรตีครับโรตีจานาครับ โรตีจานา
Apa ni?
Berapa tu?
Kasih.
ครับคนขายครับ ริมถนนครับริมถนนมีคนมาซื้อครับ ซื้ออะไรครับ
ขนมขนมเช้าเช้า
ขนม ครับ
Apa? Apa tu?
มีขนมหลายอย่างครับ
มีให้เลือกใช่ไหม
มีเลือกหลายอย่าง
ขายยังไงอ่ะ
เอาเงินมาเลยผมก็ให้ขนมไป
ครับครับ เดี๋ยวนั่งก่อนนะพี่
โรตีจานาครับ โรตีไข่โรตีจานา สามแยกครับควนลำแบครับ นาเกตโคกโพจังหวัดปัตตานี ครับ นี่ก่อนครับ